สวัสดีครับอัลติเมทนะ วันนี้เรามาดูชุดหุ้มเบาะ dmax 4 ประตู 2024 กันนะครับ จริงๆตัวโมเดลนี้ตั้งแต่ 2020 จนถึง 2025 นะ ปัจจุบันเนี่ย ยังเป็นเบาะทรงเดียวกันอยู่นะ ใส่ด้วยกันได้หมดนะครับ ลูกค้าเลือกหนังสีแดงเป็นงานหุ้มเรียบนะครับ หุ้มเรียบตามเบาะเดิมไม่มีการเสริมเบาะนะครับ งานติดตั้งเรียบร้อยแบบนี้เลย สวยแบบนี้ หนังแดงสดนะครับ ด้ายสีขาว แบบลายไลเนอร์นะครับ เป็น double ตะเข็บด้ายนะครับ ด้ายจะเป็นตะเข็บคู่แบบนี้ สวยแบบนี้เลย โอเค ด้านหลังนะครับ มีเก็บของให้สองข้างเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางของเบาะหลังก็จะมี ที่วางแก้วให้นะครับ ลักษณะจะเป็นซิปซ่อนคือสามารถนำขึ้นไปเก็บได้นะครับ เหมือนเดิม ทุกอย่างเลย งานเป็นงานหุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าสามารถ เมื่อไม่ใช้งานแล้วหลาย ๆ ปีอะครับ สามารถถอดออกได้ เป็นการรักษาตัวเบาะเดิมเขาเอาไว้นะครับ ตัวที่นั่งก็พับได้นะครับ แบบนี้เลย โอเค ตัวพนักพิงตรงนี้ก็พับได้นะครับพอดี ดึงไม่สะดวกนิดนึงไม่เป็นไร พับได้เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ สีแดงสดแบบนี้ ที่วางแก้วใช้ได้เหมือนเดิมครับ หัวหมอนเข้ารูป ลายหนังชัดเจน สวยๆแบบนี้ วัสดุเป็นหนัง PVC สังเคราะห์นะครับ เกรดพรีเมียมหนา 1 มิลนะครับ งานเนี่ยปานีตแล้วก็ตัววัสดุด้านในเนี่ยเราจะเสริมตัวฟองน้ำบางๆนะครับ เพิ่มความยืดหยุ่นให้นะครับ ความทนทานเนี่ยมีมากเลยบางคนเนี่ยใช้เกิน 7 ปีนะ สินค้ารับประกัน 2 ปีนะครับ สวยๆแบบนี้ สนใจก็ทักร้านอัลติเมทได้เลย ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ